อัด
อ่าสวัสดีค่ะนะคะ
อัดคลิปอยู่
วันนี้อาจารย์มานะคะ จะมาปล่อยเต่าที่วังมัจฉานะคะ ที่วัดโพสพผลเจริญนะคะ นี่ข้างในนี้ก็มีเต่าเก้าตะภาพหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงนะอ่ะ เต่าเยอะไหมคะ
เต่าเยอะ
เต่าเยอะไหมอ่ะน้องพีมาทางนี้ค่ะ เดี๋ยวมาช่วยกัน เดี๋ยวให้คุณหมอเขามาช่วยกัน น้องแพรเป็นคนถ่ายนะคะ เนี่ย อ่ะ มาเดี๋ยวคุณหมอมาช่วยกัน อ่ะอธิษฐานนิดนึงนะคะท่านผู้ชมค่ะจับอธิษฐานกันค่ะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนกันนะคะ ทุกท่านนะคะเดี๋ยวกำลังจะปล่อยนะคะ ดูดิคะพี่ต่อนะคะ กระเป๋า โอ้ยเขาปล่อยอ่ะดูดูดูคลิปไปเรื่อยๆนะคะ
อุ้ยตัวนี้น่ารักตัวเทาๆเนี่ย เงยหน้ามอง
เอามุมนู้นไงคะ